มาอัดตอนจบเหรอ
เริ่มใหม่ตอน เริ่มใหม่
อ้าวเป็นไงมั่งเรา
หลวงพ่อคือ
อยู่
อยู่ทุกวันไป มันไม่มีอะไรมากระทบให้มีเรื่องต้องคิดอะ
แหละ อ้าว
อยู่แล้วสบายใจ
แล้วที่มันไม่มีอะไรมากระทบให้เราต้องคิดเนี่ย เพราะอะไร
เพราะหนู มีความเพียรเดินจงกรมแล้วก็มีทานตลอดค่ะ
พอมีตรงเนี้ยมันอยู่อิ่มเอิบเบิกบานความคิดมันจะหาย ไอ้ความคิดเนี่ยตัวแสบ นะ เราเคยเชิดชูว่าความคิดจะทำให้เราฉลาด แต่ความคิดน่ะมันมียาพิษอยู่ในตัวมัน เราไม่รู้ว่ายาพิษมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราฉลาดขึ้นแล้วจะเห็นเอง
เหมือนแบบมันว่างตลอดเลยค่ะหลวงพ่อหนูมีแต่ยิ้มตลอด
ก็ยิ้มตลอดเนี่ยอยู่ไม่มีทุกข์ละ แล้วดูที่ว่าตอนที่เราเผลอเมื่อไหร่ เราก็ลงไปจับกองรูป
เผลอมีเผลอค่ะ
เผลอคิดคิดก็เป็นกองรูปแล้ว พอคิดไปเผลอคิดคิดจะเอาอะไร เอาพอใจไม่พอใจนี่คือตัณหาเห็นไหม
ค่ะ
หลวงพ่อคะตอนนี้ถ้าอยู่อิ่มเอิบเบิกบานกับรู้สึกกายที่หัวใจเต้น
ก็อยู่กับมรรคนั่นแหละก็อิ่มเบิกบานมีมรรคหมุนอยู่
แต่บางทีหนูจับหัวใจเต้นแรงไปก็นอนไม่หลับ
ก็ไม่ได้ให้จับหัวใจเต้นหัวใจเต้นลมออกสิ
ต้องจับที่ลม
เพราะเราอยู่ในสภาพที่เรายังคลองขันอยู่ เพราะมันก็จะเป็นการทำงานของหัวใจเต้นกับลมออก ถ้าเราไปอยู่ที่หัวใจเต้นไม่หลับ
เต้นแรง บางทีเดินจงกรม ไปนอนตอนกลางคืนมันเต้นแรงแบบ
ถ้าเต้นแรงก็หัวใจเต้นลมออก ลมออกว่างไปเลยแต่ไม่ต้องไปไกลนะลมออกแค่ปลายจมูกอยู่แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวก็หลับ นะก็ทำอย่างนี้แต่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไงเฮ้ยมันไม่คิดเพราะว่า เราไม่จับกองรูป คือรูปเสียง
ค่ะ
กลิ่นรสโผฏฐัพพะเราไม่จับความคิดก็ไม่มี แล้วเราก็อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน นะมันอยู่ตรงข้ามกับความคิดมันก็เลยไม่ใช้ความคิด
เหมือนมันไม่มีอัตตามันไม่มีสังขารไม่มีอัตตาเลย
ใช่ก็ความคิดทำให้เกิดอัตตา
อ๋อ มันเป็นลูกโซ่
ลูกโซ่ถึงกันหมด ความคิดทำให้เกิดอัตตาความคิดทำให้เกิดโลกธรรม เนี่ยคือยาพิษในความคิดทั้งนั้น
แล้วก็เหมือนสายใยก็มีแต่มันบางลง
เพราะมันอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบานสายใยมันก็จะมองเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรม นะ เข้าใจนะ เนี่ยตอนนี้ตกลงความสำคัญเราจะอยู่อย่างนี้ได้เพราะอะไร หาที่เดินเขาเรียกว่าย่างนะ หาที่ย่าง กับใจเนี่ย เห็นใครก็ทำดีโมทนา โอ้ย ให้เป็นสุขเป็นสุขถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เห็นเด็กๆก็เป็นสุขเป็นสุข พูดไปเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้มาทุกคนเนี่ยถ้าทำตรงนี้ไม่เป็นทุกข์ทุกคนรวยแค่ไหนก็ทุกข์
แต่หลวงพ่อโยมเดี๋ยวนี้หันยังแบบ อันใดมากระทบปุ๊บแบบใจมันขึ้นเลยหันนะแบบ
ก็ยังไม่พอต้องเดินไป ให้หนักแน่นกว่านี้อีก
อืม อันใดมันอยู่สนามมันกระทบเรื่อยๆเนาะผู้นึงก็อันนี้รายงานมานั่นก็รายงานมาแล้วแบบว่า
ก็นี่ไง
บางครั้งก็
เดี๋ยวฟังไอ้ที่รายงานมาตุบตับตุบตับเนี่ยมันก็คือ มันมีทั้ง ของดีและของไม่ดีจริงไหม
แม่นละแม่นละมีของดีมีของไม่ดี
ของไม่ดีให้มองมาเป็นหมาเน่า ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
เอาหมาเน่าเราชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ก็หมาเน่าเนี่ยแต่ปลาเล็กปลาน้อยมันชอบ แล้วปลาใหญ่ก็มากินปลาเล็กปลาน้อย เรากินปลาใหญ่ไหม
กิน
แล้วก็เราก็กินหมาเน่าอ่ะ
อ๋อ
เห็นป่ะ เข้าใจไหมล่ะมันพึ่งพากัน เราเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันพูดมาหรือมัน อยู่กลางสนามมันมีไม่ดีมีอะไร
เรื่อง ดีมี
แต่มันก็มีส่วนดีในตัวมันแล้ว
ดีไม่ดี
เข้าใจไหมล่ะอย่างเงี้ยแต่เราก็อะไรที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรา ที่มันก็ทำให้กิจการเรา เสียหายอะไรก็ตบมันซะหน่อย แต่ไม่โกรธ <laughs> อย่าไปโกรธเพราะว่าอะไรเพราะมันมีส่วนดีอยู่ไง
นี่แหละ อ๋อ
มันก็จะไม่โกรธอะไรให้เราเดินจิตอย่างนี้ไปก่อน เราจะได้เบาลง
อัน บางครั้งก็คือว่านะคนที่ว่าคือเลขานี่ มันด่าเก่งเนาะมีอย่างปุ๊บมันด่าบางครั้งนี่หากระทบปุ๊บนี่แบบ
อ้าว
หลงออกคือมันนะ
ไม่ถ้ามันด่าปั๊บหมาเน่ามาแล้วเว้ยก็หลบไปดิจะอยู่
โอ้
ดมหมาเน่าอยู่ทำไมล่ะ
โอ้
ใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
ไปดมหมาเน่าอยู่ทำไมล่ะ ก็เนี่ยใช้ความฉลาดตรงนี้มาตรงนี้
โอ้
มาเอาตัวออก
เอาตัวออกเนาะ
ไม่ได้เอาตัวออกไปจำกับเขา อะไรเขาเรียกว่าตำกันเหรอ
บางครั้งแบบว่า ปากนี่ออกไปแล้วจะคือพอเอ้ามันบ่ถึกเลยได้นี่นะ มันแบบว่าธรรมะบ่ได้สอนแบบนี้อะนะ ก็หยุด
ก็รีบแก้ใหม่แต่นี้ไอ้ที่ปากมันจะออกไปเร็วนะเพราะความเพียรยังไม่พอ
ก็รีบแก้แม่ โอ
ถ้าความเพียรพอเนี่ยปากมันจะออกมันหยุดกึกมันไม่ออก
้ อืมสิแม่นแหละออกแล้วออกเร็วกว่าความคิดหั้นนะ เอากระทบปุ๊บจังซี่ยังบ่ได้คิดหยังแต่ปากออกไปแล้วหั่นน่ะออกได้ออกไปแล้วแล้วก็ฮู้ว่าโอ้ผิดแล้ว
ก็ ปากเร็วกว่าความคิดเดินจงกรมไม่มากขึ้น
ก็กลับเนาะ
เพราะแทนที่ให้ปากมันออกไปนั่นก็เป็นปากไปเป็นสุขเป็นสุข เข้าใจไหม
โอ้
แทนที่จะไปด่าเป็นอวยพร
แม่นอันนี้ คันว่ากระทบมาปุ๊บโอ้ฮานี่เนาะไปไปละ
กระทบปั๊บเป็นสุขเป็นสุขลองหัดอย่างนี้
โอ้
จงเป็นสุขเป็นสุข
จงเป็นสุขเป็นสุขเนาะ
กระทบปั๊บเป็นสุขเป็นสุข
เฮียน
กระทบปั๊บ โมทนาสาธุ กระทบปั๊บขอโทษ
ต้องได้เฮียนเนาะ ต้องได้หัด่
เปลี ยนเอา
เปลี่ยน
ค่อยๆเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่หาย
แม่นแหละบ่เปลี่ยนก็บ่หายดอก กระทบปุ๊บแล้วมัน นั่นเนาะ ด่าไปแล้ว
<laughs> อ้าวแก้เอาอย่างนี้ ใครมีอะไรนิดมีไหม
ก็ฟังแล้วก็มาทำนะคะหลวงพ่ออยู่กับมากอยู่กับอินเปิดไป
นะมาทริปนี้เนี่ยให้อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานได้และให้เห็นว่า ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ก็คือขาดความเพียร ขาดทานทานที่จริงบางคนบอกก็ไม่มีตังค์ทำทานแล้วโอ้ยโมทนาอวยพรขอโหสินี่ก็ได้แล้วทาน ก็ทำไปดิทำได้ตลอดเวลาแทนที่จะด่า เข้าใจไหม
ค่ะ
ก็อวยพรไปนึกถึงคำพูดอวยพรไปเป็นสุขเป็นสุข
อวยพรตลอดเป็นสุขเป็นสุขตลอด
แทนที่จะด่าไปก็เป็นสุขเป็นสุขไปก่อนความคิดมา พูดให้มันคล่องๆนะ
แต่ได้สติยามใดก็แบบนั้นแหละก็สมมุติอะไร
ไม่พูดจนกระทั่งไม่ต้องใช้สติอ่ะให้มันคล่องเลยเป็นสุขเป็นสุข
โอ้ โอ้ เป็นสุขเป็นสุขเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเรียกว่าอวยพร โมนาสาธุอะไรเงี้ยทำได้แล้วใจมันจะ
เย็นลงเย็นลงเนาะ
เย็นลง นะก็ทำไปอย่างนี้ไปก่อน นะใจจะอยู่ที่อิ่มเอิบเบิกบานเราจะเห็นว่าถ้าเราอย่างนี้ปั๊บ ที่เราเคยทุกข์ แม้ว่ากำลังทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเราไปจับไอ้ตรงนี้ จับโลกธรรมจับกองรูปกองรูปคือสมบัติ
ค่ะ
ญาติพี่น้องอะไรต่ออะไรเนี่ยไปจับไปยึดมัน นะ แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่สามอย่างเนี่ยละพอไปยึดมัน สิ่งเหล่านี้มันมีอะไรจีรังมั่งล่ะ มันก็เสื่อมทุกอย่างแล้ว
ไม่มี เสื่อมทุกอย่าง
ญาติพี่น้องมีใครไม่ตายมั่ง มีใครไม่เจ็บมั่ง เห็นไหมล่ะถ้าไปยึดมากเนี่ยพอไม่เจ็บเราก็อุ้ย เศร้าแล้วแต่มองว่า คอยดูแลกันแบบ ให้คำแนะนำได้ก็ให้ถ้าเขาขอแต่ถ้าเผื่อ เขาอยู่สุขสบายดีก็ให้เป็นสุขเป็นสุข แค่นี้พอแล้วก็อยู่แบบไม่ต้อง ตึง ก็ต้องกอดกันตลอดไม่ใช่ นะก็อยู่กันแบบ อะไร แบบพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสายใยหย่อนหย่อน เข้าใจนะ
จ้ะ
แค่นี้เราก็จะ เพราะอะไรเพราะเขาเป็นไปตามกรรม
อ๋อ
ทุกคนเป็นไปตามกรรมไม่ทั้งเขาทั้งเราแหละ เห็นไหมอันนี้สำคัญเป็นไปตาม ถ้าเราไปยึดเนี่ยทุกคนเสื่อมหมด มีใครไม่แก่มั้ง นี่ไงมันเสื่อม มีใครไม่ตายมั้งนี่ไงมันเสื่อม
อืม
เห็นยังล่ะ มีใครไม่เจ็บมั้งนี่ไงมันไปหาความเสื่อม เป็นเรื่องปกติ เราจะไปฝืนมันไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น
ฝืนบ่ได้ดอกเนาะ
ก็เราก็ดิ้นทุกข์ไปเปล่าๆเข้าใจนะ
อืม
นะแยกให้มันได้ออกแล้วเราก็จะอยู่อิ่มเอิบเบิกบานเห็นไหม เราที่อยู่สบายเราไม่เอาเหรอก็เราก็แค่เดิน เดินก็ร่างกายก็แข็งแรง ใช่ไหมใจก็มาอยู่อิ่มเอิบเบิกบานทานก็ทำซะมันก็จะขึ้นมาได้แล้ว มันก็จะเห็นสุขอยู่ตรงนี้จับเมื่อไหร่ทุกข์ มองว่าสุขเนี่ย เหมือนเหยื่อตกปลาถ้าเราเป็นปลาไปกินมันเราก็ติดเบ็ด เห็นไหมแค่นั้นแหละ นะ มาเที่ยวนี้อยากให้ได้ตรงนี้ แล้วกลับไปก็ทำตรงนี้ให้ชำนาญ อยู่ตรงนี้ถ้าวันใดมองให้ใจวันนี้หมองหมอง ตรวจดูเถอะกูไปยึดอะไรแล้ว
โอ้ ใจแบบบ่คือแบบบ่ม่วนแบบบ่พอใจเลยอะ
ไปยึดอะไรแล้วมันไม่ได้อย่างใจ
อ๋อ
ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเสื่อม
อ๋อ
ซึ่งพระพุทธเจ้ายังแก้ไม่ได้เลย ท่านบอกให้มันเป็นไปตามธรรมดาของมัน นะทำให้มันคล่องให้ใจมันคล่องจนทั้ง ใจดวงนี้อยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน ไม่ไปติดหลงกลติดสุขอีก ปูเข้าใจนะ ทำตรงนี้ให้ชัดให้คล่อง แต่ตัวกำลังที่จะส่งให้เราสามารถทำตรงนี้ได้เดิน เดินกับธรรมชาติอย่างเงี้ย นะที่ลาวก็มีนี่ธรรมชาติแบบนี้ อ้าวใครจะซักถามอะไรอีก เนี่ยหลวงพ่อต้องการให้รู้ตรงนี้ถ้ารู้ตรงนี้จิตมันจะแยกไอ้ที่จับสุขทุกคนที่ไปติดสุขแล้วสุขมันเสื่อมเป็นทุกข์ตรงเนี้ย พระพุทธเจ้าเรียกตรงนี้ว่ากามภพ เป็นภพของมนุษย์และสัตว์
อ๋อ
ที่มันขึ้นขึ้นลงลงจนกระทั่งถึงนรก เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่จับสุขสักอย่าง เราตัดทางที่จะลงนรกเลยไปอยู่กับเทวดา
อือฮึ
ไอ้ตรงที่เราอิ่มเอิบเบิกบานตรงนี้คือเทวดา มันจะไม่มีทุกข์เลยถ้าเรารักษาไม่ให้มันลงมาจับสุข ถ้าเข้าใจมาแล้วว่าสุขเป็นกรงดักเราเราไม่ลงไป แล้วเราก็จะอยู่ตรงนี้ได้ แล้วไอ้เห็นแต่มันอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรเดือดร้อนหรอก นะ คือชีวิตประจำวันมันจะอยู่สบายนอกจากเราหลุดไปจากตรงหลุดไปอยู่ในวงของความคิดเมื่อไหร่ นะเราเดือดร้อนทุกที เพราะไอ้ความคิดมันพาไปหาสุขข้างล่าง
อืม
<laughs> เข้าใจนะความคิดเนี่ยมันจะพาลงไปหาสุขข้างล่าง
ซอกแต่ความสุข
มันดูดลงไปเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ตรงนี้อยู่อีเบอร์เบิกบาน
เออเบิกบาน
แล้วก็อวยพรเนี่ยความคิดมันจะหายไปอย่างที่ไอ้ยินส่งอารมณ์ถูกแล้วก็อยู่อย่างเนี้ยความคิดมันจะหายก็อยู่สบาย
เราก็ไม่มีอะไร กระทบอะไร
เอามีกระทบก็หมาเน่าไง หมาเน่า
มาเน่า
กูยังกินปลาใหญ่
อืม
ก็ส่วนไม่ดีมันก็ปล่อยไป ก็ไม่คือ จะต้องสอนก็ต้องสอนไม่ได้ปล่อยมันโกง จะสอนจะต้องทำอะไรก็ทำแต่ใจไม่โกรธ เข้าใจไหมล่ะ มึงหลอกกูอีกแล้วถูกจับได้มึงหลอกกูอีกแล้ว แต่เราคิดว่าไม่โกรธมันละแต่ก็ต้องสอนมันเฮ้ยมึงโกงกูนะตรงนี้อะไรก็ว่าไป
อืม
นะอย่าทำอีกนะอะไรขู่อะไรก็ว่าไปดิ แต่ใจมันไม่ได้โกรธไง
สำคัญใจนี่แหละเนาะใจบ่โกรธแล้วก็บ่มีความ
ใช่ ถ้าใจโกรธปั๊บเดียวละพาไล่ออกไปหาคนใหม่มามันก็เหมือนเดิมแหละ
อืม
<laughs> นะใจไม่โกรธมันแต่ไม่อยากให้มันรู้ <laughs> เข้าใจนะ
โอ้ <laughs> ใจ
ไปทำเอา นะแล้วก็
จะฮัก
เดี๋ยว
อืม
คราวต่อไปเราก็เดินไปอีกขั้นแต่ไม่รู้จะเดินได้เปล่าจริงๆเราอยู่ขั้นนี้มาตั้ง 7-8 ปีแล้วอยู่ไอ้ขั้นต่อไปตรงนี้ไอ้ที่อยู่บนเนี้ยเอาสัก3 ปีไหมให้นิ่งสนิทเลยเพราะตรงเนี้ย มันไม่ตกนรกแล้ว
อ๋อ
แล้วมันไม่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมันเป็นเทวดา ถ้าตายจากโลกนี้ไปอยู่ตรงนี้ ทำอะไรมันก็เสกได้หมด
อ๋อ
<laughs> อย่าไปติดสุขตรงนี้อีก
อืม
<laughs> ถ้าจากภพเทวดาเนี่ยแล้วเดี๋ยววางอีกทีมันเข้าไปอรูปภพ นะ
เอารูปประกบ
ก็เดี๋ยวคือไม่มีรูปแล้วไอ้ตรงนี้มันยังมีอารมณ์อยู่ มันยังมีอารมณ์อยู่ มีอารมณ์รักอารมณ์ใคร่มีหมด อยู่ตรงนี้เทวดาเนี่ย
โอ้ รูปประพรหม
ไม่ใช่อันนี้รูปประพรหม
อ๋อ
แต่ถ้าพ้นจากรูปประพรหมไปอรูปประพรหมรักใคร่ไม่มีละ
เทวดา
โอ้
เทวดายังมีความรักอยู่
โอ้
เดี๋ยวไปวางให้คล่องก่อนแล้วไปวาง
ยังมีสายใย
สายใยก็บางนะเขารู้แล้วถ้าหนักก็เดี๋ยวลงไปจับกองลูก
อ๋อ
มีเหมือนมนุษย์แหละแต่บาง รู้ว่าหนักเมื่อไหร่มีเรื่อง
ถ้าตรงนี้จะไปต่อต้องทำยังไง
ก็ให้อยู่ตรงไม่มีทุกข์ตรงนี้ก่อนไง ก็อยู่ตรงเนี้ย
จนชิน
อิ่มเอิบเบิกบาน โมทนาอวยพรให้คล่องปากเลยคำด่าสักคำก็ไม่ออกมา
โอ้
เราก็จะอยู่ตรงนี้ได้ ไม่โกรธใครเลย
อวยพรตลอดใจยิ้มตลอด
ผลออกมาเนี่ยไม่โกรธใครเลย มีใครมาพูดสิ่งที่ไม่ชอบยิ้มรับ เพราะเห็นส่วนดีแล้วไม่ดี เขามาพูดได้ไม่ดีแต่มันก็มีส่วนดี ก็ยิ้มรับมันไม่โกรธใครอะ แต่ถ้าถึงเวลาต้องสอนก็ต้องสอน นะผลมันจะออกมาตรงนี้ คือ ถ้าเราเริ่มไม่โกรธใครเลย แสดงว่าเราอยู่ตรงนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว พร้อมไปต่อ แต่ถ้ายังโกรธมั่งไม่โกรธมั่งยังอย่าเพิ่งไปตรงนี้ยังไม่แน่น เทคอนกรีตก่อน
โอ้
<laughs> เข้าใจนะ
คิดถึงการเดินปัญญา
ฮะ
จะไม่เอาทั้งสุขทั้งทุกข์
อะไรนะ
คิดถึงการเดินปัญญาไม่เอาทั้งสุขไม่เอาทั้งทุกข์
นั่นคือเราพูดด้วยปากนะแต่ความคุ้นชินอะไรมันยังไม่เกิดเราต้องไม่โกรธใครเลยอ่ะ มีอะไรมากระทบก็ไม่โกรธ ตรงเนี้ยตรงภพเทวดาเนี่ยไม่โกรธ
ใจยิ้มอวยพรตลอด
ใจเป็นกุศลตลอด เมื่อไม่โกรธก่อน พอไม่โกรธ แล้วตอนนี้เราค่อยเมื่อไม่โกรธมันก็ไม่ตกมาแล้ว แล้วเราค่อยไปต่อ ดังนั้นคนที่ไม่โกรธมันจะยิ้มแย้มอยู่มันจะไม่เครียด แม้กระทั่งทำความเพียรก็ไม่เครียด มันก็ทำความเพียรบนฐานของความยิ้มแย้ม ยังไง <laughs> มีอะไรไหม
มันก็มีโกรธบ้างไม่โกรธบ้างนะ
ก็ต้องก็อยู่ตรงนี้ก่อนไงตัวเองโกรธบ้างไม่โกรธก็เดินปัญญาไป
นั่นแหละ แม่น
ถ้าโกรธปั๊บแสดงว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าเขา เพราะทุกอย่างมันเป็นอิทัปปัจจยตาหมด
แต่โกรธตอนนี้คือน้อยกว่าไม่โกรธแล้วหลวงพ่อ
แล้วก็แก้ต่อไปอีกมันพัฒนาแล้ว เราก็ทำไปอีกอวยพรอนุโมทนาไปเรื่อยๆตัวตนยิ่งเล็กลงเท่าไหร่ยิ่งไม่โกรธมากเท่านั้น แล้วก็ใจที่มีเมตตาจากที่เราอวยพรอนุโมทนาเนี่ยมันทำให้ใจเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอด มันจะพัฒนาเราไปด้วยสองแรงเนี้ย นะสองแรงนี้ให้มันเกิดที่เราแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย อิ่มเอิบเบิกบานได้ตลอด นะ แล้วก็ยิ้มแย้มใจเล็กลง คืออัตตาเล็กลงนั่นเอง ถ้าอัตตาเล็กลงในความโกรธก็จะหายไปเรื่อยๆและเหตุผลมันก็ตามมานะ ก็เขามีประโยชน์บางส่วน หรือไม่ก็ ถ้าเป็นสายใยลูกหลาน ก็เป็นไปตามกรรม มันจะทำได้แค่นี้ก็ทำได้แค่นี้ นะเนี่ย ก็สามข้อเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นไปตามกรรมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ข้างล่างถ้าหลงไปยึดมันเมื่อไหร่ ถ้าหากว่าไปติดบ่วงความคิดความคิดจะพาไปยึดสุขจำไว้นะ เราเคยคิดอะไรแล้วเป็นคิด แต่ถ้าคิด ไปเศร้าสร้อยกับความทุกข์ มันก็ไปยึดทุกข์
อืม
คิดฝันหวาน ก็ไปยึดสุขตกลงความคิดมันมีสองอย่างแค่นี้ คิดเศร้าหรือคิดสุข
คิดเศร้าคิดสุข
คิ ดฝันหวาน ใช่ไหมคิดกลางๆไม่มีอ่ะ มีคิดสองอันเนี่ยแล้วมันก็ไปยึดสุขกับทุกข์วิ่งเข้าไปเลย อ้าวมีใครจะถามอะไรอีกไหม7 โมงแล้ว เอานะ จ้าสาธุ